BENZ E สองร้อย นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ว่ามีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on นะครับ บิดกุญแจ on แล้วหน้าปัดมืดสนิทนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ รถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไร หลังจากทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวกล่องล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ ใช้เวลาทำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิม เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้ทุกดอกนะครับ ล็อก เปิด เสียบกุญแจ บิด on หน้าปัดไมล์ขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทได้เลยครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีปัญหาเหมือนคันนี้นะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้นะครับ บิดกุญแจสตาร์ทเงียบหน้าปัดเรือนไมล์มืดนะครับ คอพวงมาลัยล็อกขยับไม่ได้นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ